เดี๋ยวพวกเขา
หน่วยทะลวงไส้ค่ะ
มา
หน่วยทะลวงไส้
เออล้วงใส่ ล้วงล้วงล้วง
เดี๋ยวบอก
อีกคนหนึ่งล้วงค่ะหอยค่ะ
เอ่
คนหนึ่งหาหู
อ มันยังมันถึงแล้วแต่ว่าเอ๊ะมันมาอีกที
อ้าว ทะลวงใหม่ค่ะ
โอเคเอาเอา
พอบางทีเขาเ
อุ้ย
เอาเลย
จอแต่หัวมันนะ จับจับหัวมันไว้ มันเขาคุดคุดไปมันก็มันเข้าไปอีกนะ
มันถึงแล้ว เออมามานี่กันเดี๋ยวจะพ่อนี้
มาจิ้มหอยอะไร ผัวเมียผัวเมีย
ช่วยจับช่วยจับ
มาใช่ไหมเอกใช่ไหม
อีกทีอีกทีอีกที
แหม เฮีย
อุตส่าห์จะใส่
ถนัดจิ้มมากเลยนะไปจิ้มเข้าบัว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 เลย
เอาตกนะแม่จะเอียงไหมล่ะ เออ
โอ้ย
เออ โอ้ยได้ค้างได้ โอ้ย อ่ะ
ต้องโอเฮียแล้วเนาะ
เย้
ตัว ตัวใหญ่มากเลย
หอยค่ะหอยค่ะหอยค่ะ
โอเค นี่แหละหอยงวงช้าง
เลิศค่ะ
เลิศเลิศโอเคค่ะ thank you นะคะ
อ๋อใช่โอ้ตัว